โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ ผมก็ intro มา โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ ผมก็วันนี้นะ พี่ก็มาเล่น map ที่มีชื่อว่า Project Slayer นะ เออ คือเป็น map ที่แบบขวัญใจชาวไทยอะไรหลายๆคนเลยนะเฮ้ย มึง ping อะไรขนาดเนี้ย ก็เป็น map ที่อัปเดตค่อนข้างที่จะนานนะครับ ซึ่งวันนี้อัปเดตแล้ว เออ เอาดี ใช่ครับ ตอนนี้เกมก็อัปเดตแล้วนะครับผม ซึ่งเป็น หนึ่งจุดห้า เมื่อเช้านี้เองนะครับ เออ เดี๋ยวพี่จะอัพลงวันนี้ภายในวันนี้อืมพวกเองจะได้ดูหน้านะ ก็ซึ่งตอนนี้นะมีเทนเงินมาแล้วนะ เห็นไหม เดี๋ยววันนี้พี่จะมาทำ ปราณเสียงนั่นเองนะครับผมก็ ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ลงแปลว่า Demon Horn พี่ไม่พอนะเออ ถ้าได้ลงแปลว่าพอ เห็นไหม ก็โอเค พี่จะมาแจกโค้ดก่อนละกันนะครับผมก็โค้ดแรกนะ โอเค นิดนึงนะโค้ดใส่ตรงไหนวะกูลืมว่ะ อ๋อนี่นี่นี่รูปสมุดใส่ไปเลย อัปเดต หนึ่งจุดห้า spin นะครับ ได้มา เจ็ดสิบห้า spin สิบ art อันนี้พี่จะไปทำปานก่อนนะ เออเราค่อยไปสุ่มโชว์นะ เพราะว่า มันเป็นเทคนิคใหม่พี่ อืม ต่อไปนะครับเป็น อย่ากดใช้นะ บางคนเผลอกดใช้นะครับ ก็อันนี้ก็คือใครกดใช้แล้วมันจะรีให้เลยนะ ไม่ใช่น้ำยา ไม่ใช่อะไรนะครับ เห็นไหมรีละแล้วพี่อัศนีนะ เออ โอเค ก็จะเป็น Sound Trainer นะครับผม ก็พี่ก็จะกดคุยไปเลย Yeah, you want to remember my best style เขาคุยกับเรานะครับ โอเค สาม สาม เค กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ Demon Horn นะครับผม ก็ที่มีอยู่ตอนนี้ก็ แปดสิบ นะ โอเค เดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนที่พี่มีครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนนะ ไปฟาร์มแหละง่ายๆ ตอนนี้แหละ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนดึกแล้วนะครับ ไม่ถึงในเกมนะ เออ เข้าใจผิดนะ ก็เดี๋ยวพี่ก็ขอปรับภาพนิดนึงนะ เกมนี้มันค่อนข้างแหลกนะ พี่ก็อาจจะเป็นเพราะคอมพี่กาก อืม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ ตอนนี้พี่ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ มันใช้เท่าไหร่วะ เมื่อกี้อะ อ๋อ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเค เดี๋ยวพี่จะ speed แล้วกันนะ จะไม่ตัดนะ เผื่อใครอยากเห็นแบบการต่อสู้ที่สูสีของพี่นะครับ โอเคเนาะ เออ โอเค โอเคครับ ตอนนี้นะครับ พี่ก็ฆ่าครบ มีครบร้อยห้าสิบเขาแล้ว เออ พูดงี้ดีกว่านะ เออ ก็เสียเหงื่อนิดหน่อยนะครับ ครึ่งชั่วโมง ไม่ถึงหรอก เดี๋ยวพี่จะรีตัวให้มันฆ่านะครับ เราจะไปเกิดตรงไปทำปราณเสียงนั่นเองครับ เห็นเนาะ วิธีมานะครับ ก็ขึ้นมาตรงนี้นะ วิ่งตามทางมาเลย พี่ก็เล่นไปนะครับ เผลอไปกดลบ ไปกดลบไอ้นี่นะครับ หมวกของอินโนสุเกะนะครับ คือกด delete มันหายเลยนะ พี่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะหายนะครับ คือเซ็งเหมือนกันนะครับ เออ เออจะตามมาทำเพื่ออะไร โอเคนะครับ ก็กดมันก็จะถามนะครับ แล้วก็คุยไปนะครับ ก็จ่าย พอจ่ายเสร็จก็ให้ไปทำ quest นะครับ อันนี้ที่ไหนวะ ไอ้ปู มันน่าจะไอ้ตรงโซน training ไอ้โซน train นั่นแหละครับ แบบที่ขอปิดเปิดไว้ก็ได้ มันจะมีม้าอยู่ด้านล่างนะครับ ก็สามารถเดินมาม้าได้เลยนะครับโอเค ก็ตอนนี้พี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มันก็จะให้เราคุย โอเค เดี๋ยวเรารีตัวไปแล้วกันเนาะ โอเค ก็นะครับ ใครที่อยากจะมีดาบเท่ๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องไปลง dungeon นะครับผม ก็เป็นคลิปเดิมที่พี่ทำสอนฟาร์มเวล อืม เอาที่เอาแต้มไปแลกเวลนะครับ ก็สามารถเอาแต้มไปแลกดาบได้นะครับ แต่เราต้องมีดาบนั้นๆด้วยนะ อย่างเช่น ไปตีบอสเลโกคุ ดาบดาบไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันก็จะเป็นขั้นหนึ่ง แล้วเราก็จะเอาแต้มไปแลกเป็นขั้นสองของมันได้นะครับ อืม โอ้ อันนี้คนมาฆ่าไปนะ โอเค ก็ใครที่แบบเล่นมาแล้วมันไม่มีแมปอย่างนี้นะครับ ก็กดตั้งค่านะครับ แล้วก็เปิดโชว์อันนี้นะครับ มันจะเปิดพวกทางนะครับ อะไรอย่างนี้เข้าไป โอเค ต่อไปให้ไป push up นะครับ ก็ตรงนั้นเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ต้องวางไปที่ training นะครับผม เรียบร้อยนะครับเขาจะบอก well done come back to me for request อะไรประมาณนี้ เราก็เอ้ย ภาพมันชอบกระพริบขาวๆวะคนจะตาบอดกันนะเนี่ย โอเคแล้วก็มาที่เจ้าม้าน้อยนะครับแล้วก็วางไปที่ อ่าซาวเคปซาวแคปเออซาวเคปซาวแคปว่าแล้วแต่คนเรียก อันนี้ต้องไปซื้อกันใหม่ด้วยนะครับอันนี้เป็นเมืองเป็นเมืองว้าใหม่ก็ ลืมซื้อวาร์ปกันใหม่ด้วยนะ นี่ละ เดี๋ยวจะ ปิดอันนี้เอฟเฟกต์หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันทำให้แสบตาเนาะ ค่อยเปิดที่หลังแล้วกัน โอเค ต่อไปทำอะไรอ๋อฟันหินนะครับโอเค ร้อยนะครับผมก็ พอฟันหินเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ กลับมาเลยแล้วก็จุดวาร์ปนะครับ มามันมีตรงไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวรีตัวแล้วกันเนาะ เฮ้ยอันนี้มีนักดาบด้วยเหรอ มันน่าจะเป็น ให้พวกอสูรฟาร์มนะ แต่เกมมันดีขึ้นนะคือรวมมั่วละเมื่อก่อนถ้าเรา ถ้าเราตีตัวเดียวอีกตัวมันจะไม่ตีเราเนาะ อันนี้คืออยู่ใกล้ตัวไหนก็ ตีทุกตัว อีกแบบนะครับ เอาให้คนอยากรวมมันนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาตี เกมนี้อาจจะมีตัดเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า อืมนั่นแหละ มีทั้งตัดทั้งวิ่ง speed นะครับ ถ้าความเสียเวลานะ งั้นมันจะดูน่าเบื่อจะไปเสียเวลาตอนเราวิ่งนะครับ โอเคต่อไปเราไปปาเป้านะครับ นั่งนะครับก็กดคลิกซ้ายให้โดนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ เรียบร้อยอืมแล้วก็วาร์ปกลับไปหามัน quest ไม่ค่อยยากนะครับ quest เกมเนี่ยอืมมันจะไปลำบากตรงที่บางคนไม่มีเงินนะครับ บางคนก็อาจจะ ไม่มีเขาก็ต้องไปฟาร์ม ก็คือมันเราต้องเล่นเกมมันนั่นแหละถึงเราจะ มีของต่างๆ ซ้ำเราปุ่มตัวอะไรนะ ดูไว้ก่อนนะครับ ก็โดนทำร้ายโอเคปะ เดี๋ยวคลิปนี้จบพี่จะมารีวิว ปราณเสียงแล้วกันนะ คลิปนี้พี่ขอ สอนทำกันแล้วกันเออ โอเคต่อไปก็ ค่า Sound Trainer ใช่นี่แหละครับ เกิดไวจัง งั้นเราก็ไม่ต้องรีบนะครับให้มันตีกันไป เราดูก็ได้ครับดูยืนมอง เนียนตีปะเนี่ย วันนี้ใช้ มนน้ำแข็งนะครับมนต์อสูรน้ำแข็ง นี่ เท่จัดครับ ถ้าแยกร่างได้นี่น่าจะโกงมากนะไม่รู้ว่าแยกได้หรือเปล่านะ จำไม่ได้ว่ากูได้ดูมันหรือยัง ครับ ไอ้ดาบคู่ก็เหมือนดาบลมเลยนะครับเออค่อนข้างติ๊งต้องอยู่นะ เออใจเย็นนะ จะแข่งกูเพื่อ เต็มที่นะครับก็เรา ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องไปล้านมันนะ แค่ไปมั่วก็พอนะครับ โอเคเรียบร้อยก็ใครอยากกินยาก็เชิญนะครับเราได้ส skill มาละอืมโอเค เดี๋ยวจะลองท่าวิ่งนะครับอ่าท่าวิ่งปราณเสียงนะครับก็ จะเป็นสีขาวนั่นเองนะครับซึ่ง เหมือนกับหมอกไหมก็เราไปดูคลิปเก่าพี่เอานะครับ เดี๋ยวนะ กูเรียนผิดป่าหรือเปล่าวะ ดูลำลำจังป่าเนี่ย ไม่ผิดหรอกครับ นี่ไงเราจะไปห้าเทนเยน for skill อืม โอเค ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะ เดี๋ยวพี่จะไปสุ่ม spin โชว์นิดหน่อยแล้วกันที่ใช้โค้ดนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำ quest เอาเวลละเดี๋ยวถ้าครบห้าถ้าห้าสิบแล้วพี่ไม่ได้อะไรพี่จะเปลี่ยนเป็นอาชีพบิละแล้วนะ ก็ไออินสเกะเได้ mythic มานะครับ mythic อันไหนดีกว่ากันนะออก strength ร้อยห้า stamina เก้าสิบเลือดสาม sword and สองบล็อกนะครับเอา stamina ไปอืมเอานี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะเก็บ spin ไว้เนาะใช้โทคิก่อนเนาะโทคิโตะนี่เป็นของใครวะ อ๋อไอ้ปานหมอกนะครับ ผมก็เคยใช้ละเออก็ดีนะครับพอเป็น mythic ก็ดี ถ้าเป็น supreme จะดีกว่า นิดนึงไม่นิดหรอกครับ ดีขึ้นเยอะเลย โอเคครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดให้ด้วยนะครับผมก็ไม่ต้องกดแชร์แล้วครับ กดแค่ไลค์ กดแค่ sub ก็พอแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ดูคลิปนี้นะ เออ บ๊ายบายครับผม